ยินดีต้อนรับสู่CarVibeช่องที่จะพาคุณไปพบกับรถยนต์และรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ๆพร้อมการวิเคราะห์เชิงลึกความรู้ด้านเทคนิคและรีวิวจากมุมมองผู้ใช้งานจริง หากคุณรักยานยนต์ช่องนี้คือที่ของคุณ วันนี้เรามากับรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Mahindra ที่หลายคนรอคอย Mahindra OJA 3140 รุ่นปี 2026 รถแทรกเตอร์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์งานเกษตรยุคใหม่ ทั้งในด้านประสิทธิภาพความทนทานและเทคโนโลยีล้ำสมัย Mahindra OJA 3140 เป็นหนึ่งในซีรีส์ OJA ที่ถูกพัฒนาโดย Mahindra and Mahindra ซึ่งเป็นผู้นำด้านยานยนต์และการเกษตรจากอินเดีย สำหรับรุ่น 3140 นี้เป็นรุ่นที่มีแรงม้าอยู่ที่ประมาณ 40 แรงม้าขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ที่ถูกออกแบบใหม่ เพื่อให้มีความประหยัดน้ำมันสูงสุด แต่ยังคงกำลังแรงสำหรับการใช้งานในทุกสภาพดิน จุดเด่นของ OJA 3140 คือระบบเกียร์ที่ให้เลือกได้หลายระดับ รองรับการทำงานทั้งในไร่นาหรือพื้นที่ที่ต้องการความแม่นยำและความยืดหยุ่น ระบบส่งกำลังมีให้เลือกทั้งแบบเกียร์ธรรมดาและแบบ synchro shuttle ซึ่งช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างราบรื่น โดยเฉพาะเวลาถอยหลังหรือเปลี่ยนทิศทางบ่อยครั้ง มาพูดถึงเรื่องดีไซน์กันบ้าง Mahindra OJA 3140 รุ่น 2026 มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่ดูทันสมัยกว่าเดิม ฝากระโปรงหน้าออกแบบให้ลาดลงเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยให้ผู้ขับขี่ เสริมความปลอดภัยเวลาทำงานในพื้นที่จำกัด ไฟหน้าถูกออกแบบให้สว่างและประหยัดพลังงานมากขึ้น ใช้ไฟเลดที่มีอายุการใช้งานยาวนานกว่ารุ่นเก่าๆ ระบบไฮดรอลิกในรุ่นนี้ก็เป็นอีกจุดที่น่าสนใจ มาพร้อมกับการควบคุมแรงยกที่แม่นยำ และมีแรงยกสูงพอที่จะใช้งานกับอุปกรณ์ต่อพ่วงหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นไถพรวนพ่นยาหรือหว่านเมล็ดระบบ PTO หรือ Power Take Off ก็ได้รับการพัฒนาให้จ่ายพลังงานอย่างต่อเนื่องและมั่นคง ช่วยให้การใช้งานอุปกรณ์พ่วงเป็นไปได้อย่างราบรื่น ในด้านความสะดวกสบายผู้ใช้งานจะสัมผัสได้ถึงการออกแบบที่เน้นความสบายของผู้ขับขี่ เบาะนั่งสามารถปรับได้หลายระดับ มีโช้คช่วยลดแรงสั่นสะเทือนแผงควบคุมทั้งหมดจัดวางในตำแหน่งที่ใช้งานได้ง่าย จอแสดงผลดิจิทัลแบบใหม่ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถดูข้อมูลของรถได้ชัดเจนในทุกสภาพแสง ระบบเบรกเป็นแบบ Oil Immersed Disc Brake ที่ให้ประสิทธิภาพการหยุดรถที่ดีกว่า แม้ในพื้นที่ลาดชันหรือในดินที่เปียกระบบพวงมาลัยเป็นแบบ Power Steering ที่ช่วยให้การควบคุมเป็นไปได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะเมื่อใช้งานในพื้นที่แคบ อีกหนึ่งจุดที่ Mahindra ให้ความสำคัญคือความปลอดภัยรุ่นนี้มาพร้อมกับ ROPS หรือ Rollover Protection Structure ซึ่งเป็นโครงเหล็กกันพลิกเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ แถมยังมีจุดยึดเข็มขัดนิรภัยและระบบดับเครื่องอัตโนมัติในบางสถานการณ์ เมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนหน้า OJA 3140 ปี 2026 ได้รับการปรับปรุงในหอลายจุดทั้งด้านวิศวกรรมและการใช้งานจริง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียงรบกวนที่เบาลง ความสั่นสะเทือนที่ลดลง หรือแม้แต่การซ่อมบำรุงที่ง่ายขึ้นด้วยการออกแบบชิ้นส่วนที่สามารถเข้าถึงได้สะดวก ในเรื่องของราคานั้น Mahindra ยังคงรักษาความสามารถในการแข่งขันได้อย่างดี โดยตั้งราคาให้เหมาะสมกับเกษตรกรในหลายระดับ โดยเฉพาะผู้ที่กำลังมองหารถแทรกเตอร์ขนาดกลาง ที่สามารถทำงานได้ครอบคลุมหลายรูปแบบในราคาที่ไม่สูงจนเกินไป สำหรับการรับประกัน Mahindra OJA 3140 รุ่น 2026 จะมาพร้อมกับการรับประกันที่ครอบคลุมทั้งตัวรถและอะไหล่หลักๆ พร้อมเครือข่ายศูนย์บริการที่มีอยู่ทั่วประเทศ ทำให้ผู้ใช้งานสามารถมั่นใจได้ในระยะยาว สรุปแล้ว Mahindra OJA 3140 รุ่นใหม่ปี 2026 เป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองสำหรับใครที่กำลังมองหารถแทรกเตอร์อเนกประสงค์ที่มีประสิทธิภาพสูง พร้อมความทนทานการออกแบบที่ล้ำสมัยและความปลอดภัยที่เหนือกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มเกษตรกรรุ่นใหม่ที่ต้องการเทคโนโลยีมาช่วยในการทำงาน หากคุณกำลังมองหารถแทรกเตอร์ที่พร้อมลุยทุกภารกิจ Mahindra OJA 3140 อาจจะเป็นคำตอบที่คุณกำลังหาอยู่ก็ได้ อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามCarVibe เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆจากเราแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ